สวัสดีค่ะ วันนี้ไอ้มาสามคนนะคะ วันนี้นะคะเป็น เป็นอะไร
ทริปทริปทริปขึ้นเขา
<laughs> วันนี้เป็นทริปนะคะ ขึ้นเขาพระบาท ตอนนี้ก็กำลังถึงทางเข้าวัดพลวงแล้วนะคะ รถแถวยาวมาก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้าครึ่ง ก็คิดว่า เอ๊ะ รถอาจจะไม่เยอะอ๋อเปล่าเป็นแถวเลยจ้ะ ใกล้ติดแล้วนะตอนนี้
รถทัวร์นำขบวน
<laughs> รถทัวร์นำขบวนนะคะ นี่โชเฟอร์ของเรา
โอ้โหแสง
ที่จริงเราควรจะเปิดเอ่อไฟบนหัวแต่ว่ากดไม่ติด
ไปไม่ติด
<laughs> ก็เลยใช้แฟลชโทรศัพท์นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราถึงเราจะถ่ายอีกรอบหนึ่ง
ไปตามเขาก่อน
ตอนนี้เข้ามาถึงในวัดพวงแล้วนะคะ กำลังหาที่จอดรถอยู่ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ หาที่จอดรถได้แล้ว อยู่ไกลมาก แต่เหมือนว่าคนยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ ทำไมจอดรถไกลจัง
ไปเซลฟี่หน่อยนี่เอา
ไอเทมมาแล้วนะคะ ไม้เซลฟี่
อู้
พระแก้ว ในกล้องมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ที่ดินเป็นสินทรัพย์ที่รองรับตึกรามอาคารบ้านช่อง
พระแก้วใสมาก
ขอให้ท่านได้เป็นเศรษฐีที่นาเป็น
ตอนนี้มาถึงจุดซื้อบัตรแล้วนะคะ จุดจำหน่ายบัตรราคาสองร้อยบาท คนก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ โชว์บัตรหน่อยดิ เป็นยูทูบเบอร์อะ ต้องโชว์บัตรหน่อยปะ ยังยังยัง <laughs>
สามสิบคนหนึ่งก็ได้นะ
ครับมีบัตรทยอยขึ้นรถนะครับเดี๋ยวรถจะแวะที่วัดที่สองด้านบนนะครับ
อันไหนก็ได้ ไปนี่ก็ได้ไหม
สามสิบสามสิบดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรถจะขาดช่วงจะรอนานนะครับมีบัตรแล้วทยอยขึ้นรถเลยครับ
ขึ้นได้เลยเหรอคะ
ตอนนี้ผู้โดยสารขาลงรอเยอะนะครับ
ฮะ
นั่งตรงไหนก็ได้เลยเรา
ตรงนี้ก็ได้ ตอนนี้ขึ้นรถแล้วนะคะ โอ้ร้านร้านขายของเยอะมาก ไปแล้วหนึ่งเที่ยว ออกแล้ว เร็วมาก ถือว่าเร็วเนาะ ปกติเห็นเขารอคิวกันนานๆ
อ่า อ่า จริงถ้ามาแล้วก็ขึ้นได้เลย ตู่รออะไร
แล้วนะคะ ตอนนี้จอดจ่ายค่าเข้าอุทยานนะคะคนละสี่สิบบาท เด็กยี่สิบผู้ใหญ่สี่สิบ
เคยไปอยู่แล้วก็ไปเที่ยวมาหากันนะไปมาหาสู่วัดแซอ
ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ระหว่างทางเก็บภาพนิดหน่อยเพราะว่า
อ๋ออยู่ตรงไหนโคกสูง
เก๊ก
อ๋อเลยไปอีกหน่อยนะเลยแซอไปหน่อยนะ
โอ้ แล้วทางขึ้นเดี๋ยวเราจะขึ้นทางนี้
ห้าเก้าหกนะ
ขึ้นไปก่อนดีกว่า เออ ไป
ครับ สระแก้วกะสระบุรีเนี่ยเขียนเหมือนกันเลยนะแต่อ่านคนละอย่างนะ
เพิ่งเดินมาได้ไม่กี่ขั้นเอง เอาพลอยเอาไปถือพลอยอยู่ข้างหน้า เอาพลอยมาทางนี้ เอาไปดูไหน
เอ้า
มึงก็มานี่
ทางไหนก็ได้มันถึงเหมือนกัน
แกบอกว่าหมาคุณชิบหาย ไม่เคยมาเลยนะ ตรงนี้สวยจังพลอย
ตรงไหน
มีที่นั่งด้วย
เอาจะนั่งก่อนนะ
ยัง สวย มา
โชว์ค่ะโชว์ ที่ไหนคะวันนี้ อ๋อเขาคิชกูฏค่ะ
เขาคิชกูฏ แล้วเดี๋ยวตอน แห้งแล้ว
Let's go.
ไปไป
ขออนุโมทนา ตมสะพานนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะหรือมีจิตศรัทธาที่จะร่วมสร้าง ซ่อมสะพานทุกอย่างนะครับหนึ่งร้อยบาทอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะการทำบุญนั้นไม่ได้
แต่แม่งท่าเดียว แจนหน้าเดียว
อาลีห่างราศีปลอดภัยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาให้สดใสเมื่อสิ้นรักจากไป เป็นสุขเป็นสวัสดี ขอให้ท่านเพื่อได้มีพบมีสุขจากนักแสงนักจิตใจกายอารมณ์ใหญ่ในการบริหารเหลือคน
ถึง นะครับอย่าลืมเข้าของเรานะ กัน นะต้อนรับทุกท่านนะครับมาแล้วมีความสุขนะ นะครับจุดนี้นะครับ นะเป็นจุดที่ให้บรรดานักบุญผู้จะเศรษฐีจ้ะหนูให้เป็นคู่นะจ๊ะคุณหญิงจ๋านั่นแหละเนาะเป็นคู่เขาไว้ มอบแผ่นทองให้คุณหนูนางฟ้านะเออเออเออจ้ะ นะครับเป็นคู่เป็นคู่
ตอนนี้กำลังเช็คสัญญาณโทรศัพท์กันอยู่นะคะ
อธิษฐานนะครับอธิษฐาน
<laughs> มีสัญญาณทูหรือเปล่า
นะจะมองเห็นพระพุทธชินราชนะแต่งแบกไปบุญ หัวใจเศรษฐีของเรานะจ๊ะ โพเงินหนึ่งต้นตรงนี้นะครับตรงนี้เลยจ้ะ เออนะครับ และเดี๋ยว เออเราจะมี รานธรรมและทุกกองบุญหนึ่งหมื่นบาทนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่นงนั้นท่านได้สอนลูกศิษย์ว่าญาติโยมมาทำบุญมาเป็นเจ้าภาพต้องมอบของดีๆให้คุณญาติคุณโยมนะครับจำนวนปัจจัยนะจ๊ะ อ่าจำ จำนวนเงินของเราเนาะ ชื่นใจเมตรีนะครับคณะของท่านจ้ะ นะครับเชื้อเชิญนะครับเชื้อเชิญนักบุญจ๋าแวะเข้ามาเป็นเจ้าภาพก็ได้ ตระกูลนี้รุ่งเรืองเป็นเศรษฐีผู้มีทรัพย์ตลอดกาลนานอายุวันโนสุขังพลัง ใจเมตรีเป็นเจ้าภาพ อารามธรรมวัดนะจ๊ะ เพื่อบุญบารมี ใจ
และขออนุโมทนาในความภาคเพียรและความพยายามตั้งใจของเราท่านทั้งหลาย จึงเป็นการประกอบแสดงให้ทาน คือกองบุญให้บรรดาท่านสาธุชนได้ร่วมอนุโมทนาบุญ สามกองด้วยกัน กองแรก สาธุชนท่านใด ท้าวพญานาคา
ถึงแล้วนะคะตอนนี้
ก็ขึ้นไปถวายสังฆทานพระประสงค์ได้ตามกำลังศรัทธาเช่นเดียวกัน
complete
จากนั้นจึงแผ่ผลบุญให้กับตัวเอง
เราจะไปผูกผ้าแดงกันนะคะ
และบิดามารดา ปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติ เจ้าที่เจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา
เยอะมาก อันนี้
กองบุญทั้งสามนี้ สาธุชน
อันนี้น่าจะเป็นผืนใหญ่ซื้อผืนใหญ่
สามารถบูชาได้ด้วยตามกำลังศรัทธา หรือจะทำบุญ้กองใดกองหนึ่งก่อนและหลัง
โอ
ก็สุดแต่ตามสมควรเถิด
ตรงนี้คนผูกเยอะมาก ลงไปข้างล่างก็ได้นะโล่งๆอ่ะ เอ้าลงไม่ได้เหรอ
ซึ่งเป็นผู้พิชิตสุด
เอาจริงดิเอาตรงนี้เหรอ
อ่ะ
เขตแดนบุญขุนเขาคิชฌกูฏผ้าแดงแห่งนี้ และขออนุโมทนาในความภาคเพียรและความพยายามตั้งใจของเราท่านทั้งหลาย
ผูกใหม่
จุดแรก
เวลาเขาแกะเขาก็แกะง่าย
สาธุชนท่านใด มีความประสงค์ที่จะบูชาผ้าแดงไปเขียนชื่อและนามสกุล ตลอดถึงคำขอพรที่ท่านทั้งหลายได้ไปขอพรมาจากจุดต่างๆ จึงเดินเข้าไปด้านในยังสังฆสถานหรือลานผ้าแดงโปรดชิดด้านขวา หรือสาธุชนท่านใดมีความประสงค์อยากจะแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์ สาธุชนสามารถพึงแลกเปลี่ยนได้ในจุดบริการผ้าแดงนี้ กองบุญที่สองนี้ สาธุชนท่านใดใครที่จะเสริมกำลังวัน
ลงแล้วค่ะ ขาตึงเปรี้ย
ญาติโยมได้ไปก็ดี
<laughs> ตึงๆเลยอ่ะ
เพื่อจะแก้
นี่ขนาดไม่ได้เดินจากข้างล่างนะ
เมื่อขึ้นแล้ว ซ้ายมือสุด
เออ
ก็เหลืออีกร้อยยี่สิบเมตรก็จะถึง เราก็จะได้ไปสักการะบูชา รอยพระพุทธบาท จะมาเป็นเจ้าภาพกันเนาะถวายอาหารแด่พระภิกษุสามเณร
ขอถ่ายติดน้องด้วยนะ
ก็ขอเชิญเลยทุกท่านทุกคนเลย
น่ารัก
เมื่อมาแล้วก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพกันเลยจ้ะ
แวะแป๊บ
ก็แล้วแต่
ตอนนี้ลงมาจากเขาแล้วนะคะ
ให้อากาศมันแบบ
รถก็คือร้อนอู้เลย
โอ้
โชเฟอร์ของเราเปิดกระจกแล้วไม่ไหว เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่น้ำตกกระทิงนะคะ ตอนนี้เข้ามาในน้ำตกกระทิงแล้วนะคะ และเราก็เข้าฟรีด้วยเสียแค่ค่ารถเพราะว่า เราไปขึ้นเขามา มีบัตรขึ้นเขาเข้าฟรี
อ๋อข้างตรง
ฮะ
ไปจอดข้างบนไหม
อ๋อได้ได้
มันมีตรงข้างล่างกับข้างบน จอดข้างบนดีกว่าแม่งแดดโล่งดีเลย
วืบเป๊ะเวอร์เหรอ
เออ
เออ โอเค
หรือจะจอดข้างรถตรงนี้ดีปะ
ตรงนี้ดีแล้ว ทำไมไม่อร่อยเหมือนตอนชิมวะ
อ้าว
มันไม่หวานเหมือนตอนชิมเลย หรือว่าเรากินอันนี้หวาน
ดูก่อน
ตอนชิมโอ้หวานจังอร่อยดี
กำลังหิว
เผ็ดเหรอ
กินเลยด้วย
เตรียมกางเต็นท์นะจ๊ะ <laughs> โล่งมากไม่มีใครมากางเลย
เดี๋ยวเราต้องกางอันนี้ก่อน เอาหน้าออกนู่นเนาะ
เออ
ยัง อ่ะนี่แหละ อะไรอ่ะ มีมีหมุดปะมีหมุดไหมหมุดตอกอ่ะ
รองเท้ามันก็หนักเกิน <laughs> เจน ขายขำ จีดิ เออ
มา ไกลไปไหม ไม่ไกลไปหรอ อาฉีดให้กูมา อย่างนี้น่าเกลียดไหม
ไม่ไม่
ใกล้ๆหน่อย ฉีดจนพวกยาทุเรียนเลยมึง เสียงล่างลง
โอเค
เฮ้ยพลอยมันได้นะ
เยี่ยม
กะทิอะไรอยู่แต่เนื้อแป้งแข็ง กินกะทิไหม กินกะทิได้เปล่า เป็นอะไรคะช้อนเหรอ มันไม่มีของคาวเลยอ่ะ อืม ทอง ฝอยทองมันคาวยังไงวะไข่ขนมหวาน กินนี้ได้ป่ะ ลองไหม จะลองเหรอ ไม่ให้นะ ระวังฟันผุนะน้ำตาล
โห
คืนนี้น่าจะเย็น
ไฟอยู่ไหน
ทำวิดีโอ
ตอนนี้เราเข้านอนแล้วนะคะ
พัดลมแจนใช้ได้ไหม
เต็นท์ใหญ่มาก
มีนะ แต่น่าจะอยู่ได้แค่แบบ
แต่ว่าคืนนี้อากาศร้อนไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าจะถึงสิบนาทีป่ะ
กลางคืนจะเย็นไหม แต่ตอนนี้ร้อน <laughs>
อ้าวเลยอ้าว
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อ เป็นฝายอะไรเนี่ย เราไปยืนเล่นน่ะ ถ้ารู้ตรงเนี้ยมันเป็นฝายแล้วมันมีทางเดินเล็กๆถ่ายรูปสวยอยู่
เดี๋ยวต้องอาบน้ำก่อน
สภาพคือแบบ เออ
เขาไปวางกัน
ใครหมดก่อนคนนั้นชนะ
ใครหมดก่อนชนะอ๋อ
เออ ก็เมื่อกี้ลุงวางติดเขาแล้วมันกิน ลุงกินเขา
ก็คือถ้าได้เยอะกว่าก็คือไม่ดี
ไม่ดีก็แพ้ดิ
แล้วเราจะจำได้ไงลูกไหนของใคร อ๋อเราแค่วางห่างๆ
ไม่ไม่ต้องจำวางห่างๆอย่างเดียวเลย
อ๋อ ในมือใครหมดก่อน
เออ ในมือใครหมด
อย่างนี้มันจะดูดปะวะ
อ้าวดูดงั้นก็เก็บเข้าไป
อ๋อ
เก็บเม็ดนี้ไปด้วยก็เมื่อกี้มันดูดอันเม็ดนี้ใช่ไหม
อืม
เออ
อ๋อจะโถเอ้ย
ก็วางห่างๆอย่างเดียวพอใช่ไหม
ใช่วางห่างๆ
แล้วมันจะดูดกันจริงๆเหรอ
เออมันดูด
อ๋ออย่าให้ดูดใช่ไหมอ๋อ
นั่นไง โดนเย็บไปสามอย่าให้ดูด
อย่าให้ดูด อ๋อ
เร็วๆเลยอย่าให้ดูด ห่างเลยครับผม้
โอ โอ้
เอา เก็บไป
มันก็ตกใจแรงเกินอ่ะ
ก็มันดูดดังเนาะ ไอ้เหี้ยตรงนี้มันจะดูดตรงนี้ป่ะไม่ดูดด้วย
นี่แน่มันกระดิกแล้ว
เห็นด้วย ตกใจแรงเวอร์
แรงเกิน
เนี่ย
อับเหงื่อแล้วพลอยแต่ก็กินได้อยู่เกือบบูดละ เมื่อเช้ากินอยู่เกือบบูดละ
แต่ละอย่าง คือต้องรอให้ใกล้บูดก่อนแล้วค่อยกิน เออเออ
บูดละเกือบบูด
เดี๋ยวขอซดคำก่อนนะ ซดก่อนหนึ่งคำ
รอให้มันหายร้อนก่อนก็ผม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 ให้เส้นมันอืดเปื่อย ยุ่ย
ว้า
จะวิ่งมาเหรอ
ห้ามยกมือไหมทีนี้
จะวิ่งมาเหรอ
เธอเออ
ไปโดนอ่ะ
อุตส่าห์เล็งตั้งนาน
มันมันหยิบหยับมากกว่าเออ
จ้าเขาเหรอ
อืมรู้เลย
เล
อุ้ยลืมเอาปลากระป๋องมาด้วยเนาะเออไม่งั้นรู้อย่างนี้เอาปลากระป๋องมา
ย เดี๋ยวเอา
อ้าวมันมีมุมนี้วางอยู่นี่ นั่นแน่เห็นไหม ขยับว่ะ อุ้ยตรงไหนดีอ่ะ มันก็ต้องช่องนี้ป่ะวะ ใกล้แล้วป่ะวะ
เฮ้ย ไส้กรอกนี่เปรี้ยวๆนิดหน่อย
เฮ้ย
แน่
ฮ่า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 
เดี๋ยว ต้องเปิดเพลงฟังกันดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องพลอยเปิดแล้ว
นั้น playlist พลอยนะ
อ๋อไปแล้ว
กำลังจะเอาเพลงธรรมะธรรมโมให้พลอยฟังหน่อย
ป๋องป๋อง ดูเลยแกชอบฟังจากกาวานทั้งแปดทิศอะไรก็ไม่รู้
จริงไหม
เออ วันนั้นที่ไปรับพลอยอ่ะที่ไปเซ็นทรัลอ่ะ
พลอย
เอาไหมมาเดี๋ยวทำให้
โอ้โหอย่างนั้นเท่เลยนู่นน่ะ
เอาลองดิ
ว่าดิ อะไรวะเนี่ย วะเนี่ย ลุงลอง
งอน
ไม่คอลุงอะเป็นแบบโชเกอร์โชเกอร์
อุ้ยมันเหมาะกับชุดมึงมันเหมาะกับชุดมึงสีดำอ่ะนี่สร้อยคอ
กลายเป็นคนน่ากลัวเลยเนี่ย แบบใส่เวทอ่ะ เออ มาจากวัดไหนเนี่ย เกาหลีนะ
ไม่ได้นะ
อุ้ยรู้สึกหนักอะ ไปเดินห้องเดินห้างเป๊ะเดียวแตกกระจาย
เคยดูเดอะเดอะเดอะดูเคยดู
คิดว่าเมื่อคืนแบบอ่าแบบนั่งชิวๆกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเปล่าจ้ะง่วง
อะไรมี
หลับ
จริงเรา
หลับแต่ค่ำเลย
เราหักโหมไปไง ร่างกายหนัก ไปอีกรอบแล้วนะ
ไปไหน
ขึ้นเขา
เอาไปไหม
ขึ้นมาก็ไม่เป็นไร
จิ๋วมาก น่าคงจะ นี่เอาให้เหลือสามนี่ เอาดูด้วยดีเล็ก
ตัวแดด
มาลอยอยู่
นี่เขากำลังนั่งตรงตะเบียอยู่ เขาแบบโชว์ว่าเขาแบบหล่อสุดแล้วเนี่ยไม่มีใครเลย ไม่ใช่ไหมพลอยอันนี้ตัวผู้เนาะ
ใช่ใช่
แผลน่ะนี่ไงกูหล่อไหมมองมองมองกูสิกูแผลดูมองก่อนมองกู มองสิตัวเมีย มองโอ้โห เขาก็จ้องแต่แฟนเขาล่ะ มองกูสิมองมอง มองกูหน่อย เหมือนตัวปลอมเลยว่ะน่ะ
ตัวไหน
ที่ยืนนิ่งๆอ่ะเฮ้ยหรือตัวปลอม
อ๋อ มันจะมีตัวปลอมไว้ในทำไว้ทำไมในสวนสัตว์
ตัวจริงว่ะ นี่มาแล้วพลอย้นี่ไงมันจะไม่ได้กินเรา
อ้าน้องมาแล วอ่า เราไม่มีอาหารให้น้อง
นี่ไงแครอทตก
ว้าย
แกเนี่ยกูว่ามันไม่แงบมึงเหรอ
เจนยื่นเลย
เนี่ยแล้วมันดูมันหน้ามันนี่
เจนยื่นเลยนี่น้องแบบเอามาแล้ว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 
มันจะแหบนะ
เจนเร็วเจนเร็ว
ไม่ไม่กล้า
เจน
โยน
พลอย
เร็ว
โยนไหมโยนไหม
ปอนเลยปอนเลย
พลอยเอาไป
ไม่เอากลัว
ไม่เอากลัวนะ
ไอ้เหี้ยน้องก็ทำหน้าตาน่ากลัวชิบหงเลย
โยนเลยโยนเลย ลองมาจิกอ่ะ
โอ้ ย
เออแค่นั้นแหละ
เอ้ย
ตัวโคตรใจ
นั่นแหละดูทำหน้าดิ
น้องใจเย็นๆนะน้อง
อุ้ยคอมันน่ากลัวเหมือนงูเลยอ่ะ
<laughs> น้องกลัวอะไรเราไม่ได้ทำอะไรเธอเลยนะ
ไม่เขาอยากกินหรือเปล่า
โบเบ๋แล้วอ่ะ ยำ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 
ไปไปแอร์ต่อ
ตอนเนี้ย <laughs> ยำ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 
ไหน นี่
ยำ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 อุ๊ย น้องแย่งอ่ะ
พลอยเคยให้ไอ้นี่ปะ
น้องตัวใหญ่แย่ง
อาหารวัวไหม
ไม่เคย
อุ้ยมันยิ่งกว่านี้อีกนะ
อุ๊ย เตงมันแย่งอ่ะน้องอ่ะอุ๊ยเตงทำไงอ่ะ
ไปไป อดกินไป
จริงไหมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย ป้อนก็ได้ น้องกินลำบาก
เดี๋ยวมัน กัดนิ้วขาดกลัว
มันไม่ทันกัดนิ้วหรอกมันช้า
โอ้ยมันเร็วอยู่นะหนูหนูหนู อ่ะ
เอ้ยชิ้นใหญ่ไป
หนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งตัวหนึ่งได้หนึ่งร้อย
หนึ่ง
ใครขี่ม้าไหม มีใครขี่ม้าไหม
เขามันขึ้นผิดรูปปะเนี่ย อุ้ย หนูจะได้โตไว
มันโตแล้วค่ะมันบอกว่า ได้อีกตัวมาช่วยไม่ได้ แม่กินหน้าอร่อย ยำยำยำ
ไอตัวก็อ้วนอมไหม
อ้าว อ้าว อ้าว
ลุงฉันว่าเธออยู่แค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวอยู่ปีมาหน้าความแบบ
อะไรวะ
เดี๋ยวหน้าขมำ
อ๋อ อย่าใกล้มาก
นี่มันมันเนี่ย
หน้าแหบแหบอะไรของมันก็ไม่รู้
ขนาดเอวเนี่ย